สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชา มาอีกแล้วนะครับ กับคิวงานที่จะมาถึงนี้ ในงานอร่อยดีเกินคาดอำนาจเจริญ จากโพสต์ล่าสุดของคุณแม่น้องแอ้ม กับมหกรรมอาหารปลอดภัย และจะเป็นการร่วมใจของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชน ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานตลาดนัด สุนีแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในงานนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับสินค้ามากมายภายในงาน และสามารถชิมช็อปใช้ ของดีจังหวัดอำนาจเจริญ ที่รวมเอาร้านอาหารปลอดภัย และสินค้าโอท็อปมากกว่า สี่สิบ ร้านค้า และที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมจะได้พบกับน้องหลิว วชิราลักษณ์ ในวันที่ เก้า กันยายน คุณผู้ชมจะได้พบกับวงโปงลาง มูลมัง มิ่งมงคล จากโรงเรียนอำนาจเจริญนะครับ และในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมจะได้พบกับน้องแอ้มชลธิชานะครับ ในเวลา สิบแปด นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกานะครับ อย่าลืมนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี และพื้นที่ใกล้เคียง ตามไปให้กำลังใจศิลปินในงานด้วยนะครับ เอฟ ซี ตัวจริงจะต้องไม่พลาด ไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ